เราได้คะน้าทะเลมากำหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำอะไรกินวันนี้ ไปเดินเล่นได้คะน้ามากำหนึ่ง
Du er allerede bedre enn meg. Fire. Ikke sånn juksa.
ไหน อืม ผัดเห็ดกับทอดเนื้อนะคะวันนี้ ผัดเห็ดกับผัดเนื้อวันนี้ Vær så god, Jonny, spise. Skal finne og trykke.
Mangojus.
อืม
Mangojus.
อะไรมั่งโก
Ja. Det er mangojus. Så du ikke det? Mangojus.
Det er mix.
Hm?
Mix.
Det står mango.
Ja, så god. Sånn. อืมล้างถ้วยอยู่นะ เอามาล้างถ้วย มาเดินเล่นในป่า หลังแคมปิ้งพลัส โอ้ Ja. Det høres det her, kanskje. Oi.
Det er vind.
Det er hun.
Mm, skriker.
อันนี้เราจุดอยู่จุดสูงสุดของที่พักเรานะคะ อันนี้จะเป็นโอ้วัวปีนนันวอลส
Det er motorsykkel ved siden av.
นี่ อันนี้ นี่ติดรถของเรานะคะตรงนี้ เดี๋ยว
Der, ja.
เดี๋ยว
Husker du den dagen jeg måtte dusje tre ganger?
นี่ครับ
Fordi jeg, jeg dusja om morgenen,
อืมเรามาล้างถ้วยล้างจานนะคะวันนี้ก็เลยมา ดูชมวิวข้างบน
og så gikk vi på tur. Nei, sånn
นี่คือห้องน้ำห้องอาบน้ำ
eh, Jeg hadde sånn
แบลซอนเดี๋ยว Så går vi.
Hva er det oppi her?
Hæ? Det var vass.
Det var tungt.
Mhm.
Det var veldig tungt.
Går vi igjennom. Jeg vet ikke så langt bak pappa.
Mm?
Ikke langt fra pappa. ไม่ไกลจากที่พักนะคะ นี่ห้องห้องน้ำห้องห้องน้ำไม่ไกลจากที่พักนะคะตรงนี้หลังอาหารเย็นเราเดินเล่นกัน
Da kan vi oppe.
ฮะ
Hvorfor det?
นี่บ้านพัก บ้านพักอนุบ้านพักตากอากาศนะแบบนี้ Ja, en liten fine hose. เยอะมาก โอ้ยสองตัว สอง ตัว
To, det var det jeg sa, det var to stykk.
โอ้ยตรงนี้ก็สองตัว
Ikke samme.
<laughs>
โอ้ยเดี๋ยวมาละ
Jo, det er de.
กระต่าย
Jeg, jeg sa det, ja.
กระต่ายสอง ตัว
Det var to stykk.
เมื่อกี้เห็นสองตัวนี่เห็นสองตัวอีกละการจิซูมาสลอง
Så må du gå nærmere, da.
อยากซื้อเนี่ยกระต่ายสองตัว
For jeg kan zoome langt. Jeg kan zoome langt.
เซ็ก โอ้
Jeg så ikke deg.
โอ้ กระต่ายเยอะมากครอบครัวกระต่ายเยอะมาก เซ็กหกตัว
Se på den lille.
มันกระต่ายหกตัว
Hvorfor er de inni her?
Jeg spiser glass. ทำไม อ่ะ
Ja, pappa. Jeg må kjøpe noen sånne.
อืมบ้านสวยมาก
Når folk ser de her, så kan
มันกระต่ายหมดเลยกระต่ายหมดเลยวิ่งหนีเข้าไปป่าแล้วก็มี ทั้งกระต่ายทั้งนกเต็มเลย กระต่ายทั้งนกเต็มเลย เดินเล่นมาถึงท่าเรือนะ
Kanskje, kanskje, kanskje drikke svensk vann for det viktig.
ท่าเรือ
Det er en helt annen kjør dette enn det var i Norge.
Ja.
อ่ะ
Ja.
เย็ดลิ
Nei.
Hva?
Den er grønn.
Den er blå.
Den er blå.
อุ้ยโอ้ย
Der er
Privat.
ไหนเดี๋ยวที่ไปดู
Jo, det er privat.
Jo.
โอ้ยดูรอยเขาดูรอยเขาเก็บคะน้าทะเลเพิ่งเห็นครั้งแรก
Privat tomt. Mamma, mamma, det står privat tomt der.
เรื่องนี้คะน้าทะเล
Det er privat.
เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกในคะน้าทะเลที่สวีเดนค่ะ
Det er privat. Ikke det.
โอ้ยใบใหญ่มาก
Dette er ikke privat. Her kan vi bade.
คะน้าทะเล คะน้าทะเลพี่น้องเอ้ย อุ้ยดอกหนวดมันเพิ่นเอาไปกินแล้ว มีอยู่มีอยู่มีอยู่
Det er privat.
โอ้ยคะน้าทะเลป๊าด อันนี้ดอกคะน้าทะเลมันเป็นหมองมันบ่มันดอกคะน้าทะเลบ่เนี่ย มันรู้สึกอ่อนเด้อคน อืมคะน้าคะน้าทะเลแต่ว่ามันดอกใหญ่แต่ว่าใบใหญ่ใหญ่บ่รู้ ป๊าดเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเด้อทะเลสวีเดน คะน้าทะเลพี่น้องเอ้ย เห็นบ่คุณคะน้าทะเล นี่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 คะน้า เห็นบ่อันนี้ดอกอ่อนๆมัน นี่คะน้าทะเล คะน้าทะเลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม เนาะ คะน้าทะเลเฮามาเก็บคะน้าทะเล
Mamma, det er privat.
มาคะน้าทะเล อ๋อ เฮ้ยพี่วัด ขนาดขนาดทะเลพ่อแม่พี่น้องโอ้ย สวยๆสะออนสะออนขนาดทะเลเอาไปกิ่งหนึ่ง อะไรพี่วัดเนาะ เอ้า ขนาดทะเลพี่น้อง เก็บ อ๋อหกดอก เก็บขนาดทะเลพ่อแม่พี่น้อง เต็มเอาสองสามคนก็พอมีห้อยพ่นเก็บผักโขมโขมต้นว่าใหญ่ปานใดแต่ว่าขนาดต้นใหญ่ใหญ่เบิ่งดอกมัน เบิ่งดอกขนาดทะเลเต็มเลย อุ้ยสะอ่อนเห็นขนาดทะเลเทื่อแรก พี่น้องเอ้ย ขนาดทะเลเทื่อแรกนี่ดอกมัน ดอกงาม มีบ้านทักตับปากตากอากาศนะคะสวยมากก็ตกแต่ง สวยมาก เรากำลังชมบ้านพักตากอากาศ ไม่ได้คะน้าทะเลมา หนึ่งกำ เพิ่งเจอครั้งแรกในชีวิตนะคะคะน้าคะน้าทะเล ที่สวีเดน ที่นอร์เวย์ไม่ค่อยมีแต่ที่สวีเดนเราเจอละ โอ้ย Skrämmer mig.
Pappa, se, det er en katt her.
En katt skrämmer mig.
Kan jeg gå og så på katten?
Katt skrämmer mig.
Jeg vil ha katten.
Jeg vil ha katt eller?
Jeg vil ha,
ดูดอก กุหลาบ
jeg vil.
ลูกกุหลาบเต็มเลย เริ่มจะสุกแล้วนะคะ
Jeg vil ha katten.
แต่ยังเก็บไม่ได้ เพราะว่ายัง ยังไม่แก่เต็มที่ เดี๋ยวเข้ามาดู เข้ามาดู แล้วนะคะ เชยหาดแล้วก็มี กับผักโขม อันนี้คือผักโขมทะเลนะคะเนี่ยเขาผักโขมทะเล เดินเล่นนะคะ นี่ได้คะน้าทะเลมากำหนึ่งนะคะ เราไปเดินเล่นเมื่อกี้ เดินเล่นรอบที่พักค่ะ ที่พักตากอากาศเนาะ เรามาถึงสวีเดนเราก็ไปเดินเล่นทะเล ไปเจอคะน้าครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะนี่คือคะน้าทะเล ให้เห็นแต่ช่องอื่นเขาเก็บกัน ทางสวีเดนก็แล้วก็ทางเดนมาร์กนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวสวีเดนเราได้เห็นคะน้าทะเลครั้งแรกในชีวิต โอ้ดีใจดีใจ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปทำอะไรกิน อันนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ